ค่ะอย่างนี้ให้เฮียนะ ช้าๆเลยค่ะ อันนี้เป็นยางเป็นสิบนิ้วค่ะ มอเตอร์เขาเรียกว่าหกนิ้ว เนี่ย อันนี้พองยางนะคะ อ่าเขาเรียกว่าสิบนิ้วค่ะพองยางสิบนิ้ว พองยางสิบนิ้วตัวนี้ห้าร้อยวัตต์ก็มีหกร้อยวัตต์ก็มีตัวนี้มีอยู่ค่ะ ตัวสามสิบหกโวลต์ห้าร้อยวัตต์ค่ะ ตัวนี้ก็พองยางใส่ยางเข้าไปก็สิบนิ้วนะคะ อ่าตัวนี้แปดนิ้ว ตัวนี้แปดนิ้วพองยางนะคะพองยางแปดนิ้วค่ะ ยางก็ เอ่อเขาเรียกว่าแปดนิ้วสองร้อยคูณห้าศูนย์ ใส่ได้เลย ตัวพอนี้ค่ะ ตัวมอเตอร์เล็กนะอ่าตัวฝั่งโน้นก็เป็นมอเตอร์ใหญ่แล้วค่ะ อ่ามอเตอร์ตัวใส่สกูตเตอร์อย่างนี้ค่ะ อ๋อตัวบนนี้จะเป็นตัวแลนค่ะแลนเฮียน่าจะไม่ได้ใช้ แล้วก็ เนี่ยอย่างนี้จะเป็นมอเตอร์ใหญ่ค่ะมอเตอร์เขาเรียกว่ามอเตอร์สิบนิ้ว ยังไม่ได้ใส่ยางนะใส่ยางเข้าไปอันนี้จะเป็นมอเตอร์จักรยานขึ้นซี่เอาได้ค่ะ เนี่ยตัวนี้ขึ้นซี่ได้ตัวที่มอเตอร์ไม่มีรูไม่มีอะไรขึ้นซี่ไม่ได้แต่ว่าใส่ยางดำใส่ยางชียางในยางนอกเข้าไปตัวนี้มอเตอร์สิบนิ้วค่ะเรียกว่าเนี่ยมอเตอร์พวกนี้สิบนิ้วใส่ยางเป็นสิบสี่ ค่ะใส่ยางเข้าไปก็เป็นสิบสี่นิ้วค่ะ